อะไรวะ เปิดอันนี้ไปอันโน้นได้ไง อืม มาทำกับป๋าแบบนี้ได้ไง วันนี้ป๋ามา หาของกินก่อน ป๋ากินก่อน ป๋าก็อิ่มก่อน ป๋าอิ่มก่อน ป๋าก็ไม่กวนใคร ป๋าเป็นคนเรียบๆ ป๋าเป็นคนง่ายๆ ป๋ากินก่อน ป๋าก็อิ่มก่อน ป๋าแพน ป๋าแพนเอง สวัสดี ทักทายป๋าแพน ของกินของป๋าแพนวันนี้ <laughs> ไอ้พุกกี้ซื้อมาให้ <laughs> ต่อดอก ไอ้พุกกี้มันต่อดอก มัน <laughs> ซื้อมาส่งดอกนี่ นี่ มันซื้อมาส่งดอกให้ฉัน ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ย สวัสดีทุกคน ป๋าแพนเองป๋าแพน อืม ป๋าแพนข้าวปลาไม่กินเนี่ยล่อข้าวเหนียวมะม่วงแต่เช้าเลย นี่มื้อเช้าข้าวไม่ต้องกินกินข้าวเหนียวมะม่วงเข้าไป ป๋าแพนซื้อมาสองกล่องโอ้เต๋า <laughs> อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย สวัสดีค่ะ ป๋าแพนป๋าแพน ป๋าแพนมาไลฟ์แป๊บเดียวนะ ทุกคน วันนี้ป๋าแพนไม่ยืดยาวนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะแอดมินไม่มี แอดมินไม่มี แอดมินลาหยุดหนึ่งวัน นี่ตั้งแต่เช้าป้าป๋าแพนก็ตอบแชทไป <laughs> อะไรเนี่ยโทรศัพท์ โทรศัพท์ไม่เป็นใจเลยป๋าแพน <laughs> โทรศัพท์ไม่เป็นใจกับป๋าแพนเลย สวัสดีสาวๆป๋าเอง ป๋าเองป๋าเอง มากินข้าวเหนียวมะม่วงกับป๋ากัน อืม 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 ป๋าเองป๋าเองไอ้น้อง สวัสดีจ้าป๋าเอง ป๋ามาเร็วไปเร็วนะวันเนี้ย ป๋ามากินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ อืม อืม ว่ายังไงน้องนาคนสวยของป๋า อืม ป๋าแพนป๋าแพน วันนี้มาในนามป๋าแพนมากินข้าวเหนียวมะม่วง ป๋าแพน ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ สโลแกนป๋าแพนคือใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ ถ้าอยากจะไป ใจถึงพึ่งได้หาป๋าวันเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา กินข้าวเหนียวมะม่วงกับป๋าแพนกัน อืม อร่อยมาก วันนี้ซื้อของป้าน้อยนะป้าแก่ไม่ขาย ไอ้กี้มันไปซื้อมาให้ อืม อืม <laughs> แม่ซื้อข้าวเหนียวถั่วดำไว้แปดถ้วย จริงเหรอ แล้วฉันกินข้าวเหนียวมะม่วงไปแล้วอ่ะ โอ้โหยป๋ากินข้าวเหนียวมะม่วงไปแล้ววันเนี้ย ป๋าต้องทำยังไงกับข้าวเหนียวถั่วดำล่ะ อืม <laughs> สวัสดีพี่นา ป๋าแพนใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ สวัสดีน้องโอมจ้า เราตั้งนานทุกคนนี้ไม่ไลฟ์ ก็ไลฟ์ก็ไลฟ์บ่ายแหละ แต่ว่าเขายังไม่เสร็จเพราะว่าทำน้ำพริกช้าไง ถ้าเดี๋ยวทำน้ำพริกก็ต้องเหมือนเมื่อวานอีกแหละ แล้ววันนี้น่ะช้าไปกว่าเก่าอีตองหยุดงาน วันนี้น่าจะตอบแชทช้า สมพรสมพรไปเอาหมูเสร็จแล้วก็ทำน้ำพริกอยู่ เนี่ยทำพริก เปิดเตาเกือบสิบโมงแล้ววันเนี้ย เธอเปิดเตาสายไปอีกก็จะจะดึงเวลาสายลงมาทีเนี้ยก็แพ็คของช้าไปอีก อืม เพิ่มความอ้วนใช่ไหม แต่มันอร่อยนะ ไม่ตอนแรกจะให้ไปซื้อข้าวเหนียวเหลืองป้าแก่ป้าแก่ไม่ขายไง ไอ้กี้มันไปธุระ มันไปประกันสังคมแล้วก็มันผ่านทางนั้นพอดี มันโทรมาถามเอาข้าวเหนียวเหลืองไหมบอกเอา ไม่ได้ชอบกินข้าวเหนียวเหลือง ปรากฏว่าป้าแก่ไม่ขายมันก็ไปดูของป้าน้อยป้าน้อยก็อยู่ใกล้ๆกันแหละคนละเจ้ากัน เปิ้ลมาที่บ้านป๋าเลยจ้า ขอป้าขอป๋าหยิกหัวนมสองทีเดี๋ยวป๋าเลี้ยง <laughs> เปิ้ล ขอป๋าหยิกหัวนมสองทีเดี๋ยวที่เหลือป๋าเลี้ยงหมดเลย <laughs> ป๋าแพนเองจ้าสาวๆคนไหนสนใจมาบ้านป๋าแพนได้ขอหยิกหัวนมสองทีเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ป๋าแพนใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ <laughs> ไม่สปอร์ต <laughs> สวัสดีแม่แฟนค่ะ ป๋าเองป๋าเอง ป๋าแพนป๋าแพน อุ้ยคุณโอม เมื่อคืนป๋าจะบอกว่าเมื่อคืนน่ะป๋ากินขนมเปี๊ยะของคุณโอม อุ้ยอร่อยหลายรสเลย มีไปเจอไส้นี่ด้วยไส้เหมือนเหมือนขนมไหว้พระจันทร์น่ะไส้ อันนั้นน่ะป๋าชอบมากแล้วก็อีกอันนึงมันไส้สับปะรดเมื่อคืนป๋ากินไปห้าอันตอนประมาณห้าทุ่ม คือป๋าหิวมากเมื่อคืนเนี้ยอืม นี่คือความเท่ของป๋า ป๋าเองป๋า ป๋าเอง ป๋ากินข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้ อืม ป๋าเองเด็กๆไม่ต้องตกใจ ป๋าแพนใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ มาหาป๋าแพนได้อืม อืม อันนี้ไลฟ์ไม่นานนะไลฟ์แป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวขายของต่อขายของเสร็จแล้วเดี๋ยวรอลงไปไลฟ์ น้ำพริกกากหมูอีกรอบนึงนะ อันนี้มาไลฟ์อ่ะคิดถึงไงใครจะกินข้าวเหนียวม่วงก็คิดถึงแม่กล้ากินคนเดียวมากินให้พวกเธอดู สวัสดีจ้าสาวๆ <laughs> ป๋าโดนข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้ป๋าโดนข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> อืม อร่อยจ้า ข้าวยังไม่กินเลยเนี่ย น่าจะกินอันนี้น่าจะอิ่มแล้ว กินนี่เหมือนกินข้าวอะ อืม พร้อมเปย์ขอไปหยิบขนมสองที <laughs> มาเองทุกคน กินไปกินมาก็แสบคอเหมือนกันเนี่ย หวานแสบคอ อืม <laughs> อืม เหมือนไหม อืม แกไม่อยู่แล้วนะอาเปียกอะ <laughs> อาเปียกไม่อยู่แล้ว ขอเป็นป๋าแพนดีกว่า <laughs> ขี้เล่นแต่ตอนเนี้ย แต่อนาคตอาจจะเล่นขี้ <laughs> อืม ก็เหนียวไม่หมด หวาน หวานแสบคอ ขอบคุณมากที่ตามไม่หมดแล้ว สวัสดีจ้าคุณแอปเปิ้ล คนงาม แค่นี้แหละ อันนี้มันหวาน มันหวานแสบคอ เดี๋ยวป๋าไปหา ขนมกินเพิ่ม อ้าว อ้าว น้ำติ๊บ ก็ป๋าไง ไม่รู้จักป๋าหรือไง ยังไง ยังไงเรายังไง ป๋านะป๋า อืม ป๋าก็เป็นผู้ชายสิป๋า อืม ป๋าไม่มีเมียนะสาวๆอืม ใครสมัครเป็นเมียป๋าได้ ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ต้องเลี้ยงป๋าด้วย เข้าใจใช่ไหมสาวๆ อืม นี่ถ้าถ้ามีถ้าเป็นผู้ชายจริงเนี่ยเมียตึมเหมือนกันเนี่ยหล่อขนาดเนี้ย <laughs> ป๋าแพนเองป๋าแพน เหมือนพ่อใช่ไหม พ่อไม่มีหนวดพ่อมีเขา <laughs> อุ้ย หาของกินก่อนป๋าหาของกินก่อนป๋ากินกาแฟอีกสักแก้วได้ไหม ป๋าอยากโดนกาแฟสักแก้วหนึ่ง สาวๆ ป๋าอยู่ไม่นานนะ เดี๋ยวป๋าไล่อีกสักห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวป๋าไปนะป๋าต้องไปขายของ ป๋าเองไงป๋า ป๋าแพนใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ป๋าแพนน่ะ <laughs> ช่วงนี้ป๋าแพนดูแลหุ่นกินเพียวหน่อย ป๋าแพนอยากมีหุ่นเหมือนกระแตอาสยาม เป็นไงล่ะสาวๆหนวดป๋าน่ะ <laughs> อืม หนวดป๋าออกจะเท่ กินนมอมก่อนเดี๋ยวอมเสียใจแต่เมื่อคืนไอ้รสอันนี้มันหมดแล้วมันเหลือแต่รส รสหวานๆแล้วรสอันนี้สับปะรดอร่อยมากเลยตอนนี้เหลือแต่รสเผือกว่ะ อันนี้รสเผือก อันนี้รสอะไรไม่รู้ยังไม่ได้กินเลย สีนี้รสงาดำ ไปกินสีขาวดีกว่า กินสีขาวดีกว่าไม่รสละไม่รู้รสอะไร ป๋าเมียไก่เห็นหน้าหรือยังน้องไก่เด็กในสังกัดป๋าเองน้องไก่ทำงานให้ป๋าอยู่ เด็กในสังกัดดูแลเมียนะน้องไก่ดูดูแลเมียดีเมียเขาสวยมากเมียน้องไก่เขาสวยมากน้องชายป๋าเอง ป๋ารับไว้เป็นน้องชาย เพราะว่าป๋าถูกใจเมียน้องไก่เมียเมียน้องไก่สวย เมียน้องไก่สวยมาก อืม อืมอันนี้ไส้ถั่วเหลือง ป๋าแพนป๋าแพนอืม ป๋าแพนไลฟ์ไม่นานนะวันเนี้ย ทำไมของอืมหนวดไม่ขึ้นวะน้องไก่อะน้องไก่ไม่หันหน้าตรงๆหนวดไม่ขึ้นเลย นี่น้องไก่เป็นไงล่ะมาดเข้มหนวดขึ้นด้วยเห็นไหมน้องไก่ไม่ว่างนะน้องไก่ไม่ว่างเล่นด้วย น้องไก่ไม่ว่างเล่นด้วย น้องไก่ตั้งใจทำงาน มีป๋าว่างคนเดียว เดี๋ยวป๋าก็ต้องไปขายของแล้ว เดี๋ยวป๋ากินกาแฟก่อนป๋ากินกาแฟก่อนสักแก้วหนึ่งว่าไงน้องสาว อืม อืมทำไมหนวดป๋าลอยได้ <laughs> อืม โบ ว่าไงจ๊ะโบ ป๋าจ้ะป๋า ไม่ใช่พี่ด้าจ้ะป๋าจ้ะวันนี้มาในธีมป๋าแพนจ้ะ อืม เป็นไง อืม ไปป๋าก็มาทักทาย แค่นี้แหละ เดี๋ยวป๋าขายของก่อนอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยว เขาทำน้ำพริกกากหมูเสร็จ เดี๋ยวป๋าพาลงไปไลฟ์น้ำพริกกากหมู วันเนี้ยไม่มีแอดมินป๋าก็เลยต้องไปขายของไลฟ์ได้ไม่นานนะ เดี๋ยวไปไลฟ์น้ำพริกกากหมูก็ไลฟ์ได้ไม่นานนะจ๊ะ สาวๆทั้งหลาย ฝากป๋าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย วันนี้มากินข้าวเหนียวมะม่วงให้สาวๆ ดูกับกาแฟนะจ๊ะ อืมป๋าไปแล้วนะจ๊ะ น้องก้อยคนสวย ง่วงไหมก็ง่วงนะพี่หยุน <laughs> ป๋าง่วงทุกวันนะ <laughs> ก็ตาป๋านี่ไม่เคยหายดำเลย <laughs> ไปนะทำน้ำพริกหนังไก่ไม่เก่งอะทำหนังไก่ไม่เก่งอะหนังไก่มันยากนะ มันเล่นกับมันยากนะ เพราะว่าแพนอะเคยซื้อ ทดลองซื้อแบบหนังไก่เฉยๆมากินอะสามวันเหม็นสาบ มันต้องคนทำหนังไก่จริงแพนซื้อหนังไก่มานะแพนจะพูดให้ฟังนะแพนซื้อหนังไก่มาประมาณสิบเจ้าเชื่อไหมทุกเจ้านะไม่เกินสามวันหนังไก่เหม็นสาบหมดเลย ก็เลยคิดว่าตราบใดที่เราไม่ได้ทำหนังไก่เองอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกหนังไก่เนี่ย ถ้าเดาได้ว่าถ้าเหม็นสาบเนี่ยน่าจะมาจากมันมัน ถ้าจะทำจริงๆมันต้องเอาหนังที่แบบหนังล้วนๆอ่ะ แล้วเราไม่มีความสามารถในการทำหรอก เพราะว่าถ้าลำพังน้ำพริกกากหมูอ่ะโอ้โหก็เหนื่อยยากลำบากยากเย็น อืม นี่จริงๆอ่ะ เอ่อแพนไป คุยกับลุงนะ เพื่อนลุงอ่ะเขามีเพื่อนลุงอยู่คนนึง ไม่ได้เพื่อนสนิทแล้วแต่ว่ารู้จักกันสมัยก่อนอะไรเงี้ยเขาทำเอ่อแคบหมูขายแคบหมูแบบแคบหมูกระจกอะ บอกลุงไก่สนใจเอามาขายไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเคยเอามาขายทีนึงลุงไก่ว่ามันห่อยมันแพ็คยากของที่มันกรอบเบาๆกรอบบางๆอ่ะเนาะพอพอมาห่อเงี้ยพอลงถุงลงกล่องเงี้ยไปโดนอย่างอื่นเบียดแคบหมูมันก็แตกก็ป่นอะไรเงี้ย ล่าสุดเมื่อเช้าโดนลูกค้าบ่นเรื่อง เอ่อทุเรียนทอดทุเรียนทอดเราอะแจ้งไปแล้วว่าเราขายแต่เกรดซีใช่ไหมทีนี้มันมาเนี่ยบางถุงมันก็มาชิ้นชิ้นแตกแต่สวยบางถุงมันก็มาชิ้นแตกแต่ป่น บางเมื่อเช้ามีลูกค้าคนหนึ่งได้ไปชิ้นแตกป่นไป เขาทักมาบ่นว่าอุ้ยทำไมไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยอะไรเงี้ยเออก็บางทีมันก็เครียดเวลาขายของเนาะขายของของกรอบของทอดอะไรพวกนี้เครียด เหนื่อยหัวใจเวลาลูกค้ามาบ่นอะไรเงี้ยเนาะอืม ปลาร้าบองเอ่อ ของใหม่อีกประมาณสามวันของใหม่นะของของที่มาวันนั้นอะวันเดียวหมดเลยวันนั้นมายี่สิบหกโลหมดเกลี้ยงเลยไม่ได้กินไม่ได้ชิมเลยด้วยซ้ำเหลืออยู่ก้นถ้วยนิดนึงเมื่อแต่อยู่ข้างล่างอะยังไม่ได้กินให้ดู ไม่กล้ากินกินกลัวเดี๋ยวว่าคนทักมาเยอะแต่ว่าเนี่ยสั่งป้าแตนไปแล้วป้าแตนผัดเมื่อวานน่าจะส่งวันนี้ส่งวันนี้ก็ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเนี่ยถึงไม่รู้ถึงเมื่อไหร่แต่ส่วนใหญ่มันก็จะถึงพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งปลาร้าบองนะส่วน เอ่อทุอะไรวะทุเรียนกวน ทุเรียนกวนก็ไม่แน่ใจว่าถึงวันนี้หรือถึงพรุ่งนี้อาจจะถึงพรุ่งนี้นะทุเรียนกวนนะ ก็ฝากไว้ด้วยสนใจตัวไหนก็ทักมาได้เดี๋ยวป๋าขออนุญาตไปขายของต่อแล้วแต่วันนี้ไม่มีแอดมินแล้วเดี๋ยวป๋าขายของอีกรอบนึงแล้วเขาทำน้ำพริกเสร็จป๋าลงไปไลฟ์ตักน้ำพริกอีกรอบนึงนะแต่ว่าวันเนี้ยแต่ละไลฟ์เนี่ยจะอยู่ไม่นานนะถ้า รอบเย็นอาจจะอยู่นานแต่รอบรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายที่ขายของเนี่ยอาจจะอยู่ไม่นานเพราะว่าแอดมินไม่อยู่นะ <laughs> ป๋าไปแล้วนะทุกคน ป๋าไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงนะจ๊ะบ๊ายบาย I love you อ่ะไอลิงฉันรักเธอฉันรักเธอสลังเฮโยรักนะจุ๊บจุ๊บอิลิบริกสบายดีขอบพระคุณที่รับชมขอบพระคุณที่ติดตามจ้าป๋าไปก่อนนะจ๊ะสาวๆ <laughs>